Ranger XL Plus ในร่าง Raptor สวัสดีครับ ผมปีโป้นะครับ จากเพจ ฟอร์ด ปีโป้ วันนี้อยู่ที่ Ford เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เรามาดูตัว Ranger XL Plus นะครับ พร้อมชุดแต่ง Raptor นะครับ จัดหนักจัดเต็มยังไงเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ผมบอกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Ranger รุ่น XL Plus นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ สำหรับตัวชุดแต่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ พระเอกของเราอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟหน้านะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนให้จากตัวไฟหน้าเดิม เป็นตัวไฟหน้า Matrix นะครับ นี่ครับ ด้านนี้ครับ ตัวไฟหน้า Matrix ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟ C Champ นะครับ ไฟวิ่งกลางวันติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับ ของเดิมที่เป็นตัวของ Ranger รุ่น XL Plus จะไม่มีไฟพวกนี้นะครับ ตัวนี้ติดตั้งมาให้เสริมความหล่อดุๆให้เลยนะครับ มาพร้อมกับตัวเนี่ยครับ กระจังหน้านะครับ FORD เป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนของ Raptor เลยนะครับ พร้อมไฟทับทิม สาม จุดนะครับ ที่ลูกค้าสามารถเลือก แสงไฟตัวทับทิมนี้ได้นะครับ อยู่ที่ลูกค้าเลือก ส่วนตัวโลโก้ FORD เนี้ยลูกค้าก็สามารถ ดูเป็นสี two-tone หรือเป็นสีตัดกับตัวรถยังเป็นขาวเป็นแดงอะไรพวกนี้ได้นะครับ อยู่ที่ตัวลูกค้าเลือก มาพร้อมกับตัวนี้ครับ ตัว กันชนล่าง Raptor นะครับ ตัวนี้เราถอดตัวกันชนเดิมออกนะครับ สวมใส่เข้าไปใหม่ครับ เป็นตัวทำหน้าเหมือน Raptor ครับแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ อยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับ จะทำสีเป็นสีดำเลยนะครับ หรือจะเป็น ยึดแบบเดิมเหมือนของ Raptor หนึ่งต่อหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าทำสีดำแล้วนะครับ มันก็จะดูดุดันไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างนะครับนี่ครับ คิ้วล้อหน้าคิ้วล้อตัวนี้นะครับ เป็นขนาด สี่ นิ้วครับ เป็นของตัว Raptor เลยครับ Raptor แบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับค่า สังเกตดูนะครับ คิ้วล้อ Raptor จะมีช่องว่างแบบนี้นะครับ เป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนกับของ Raptor เลย ค่าแต่งชุดแต่งแบบนี้แล้วไม่เปลี่ยนล้อแม็กไม่เปลี่ยนยางไม่เท่นะครับ ลูกค้านี่ครับ เราเปลี่ยนให้เราจัดให้เลยนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นแม็กกับยางขอบ ยี่สิบ นะครับ จากยางเดิมขอบ สิบหก นะครับ ตัวนี้เป็น ยางขอบ ยี่สิบ เป็นยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ แม็กตัวนี้จะเป็นออฟลบลบห้านะครับ เนี่ยครับสังเกตดูมันจะยื่นมาหน่อยนะครับทำให้สมส่วนและเท่มากยิ่งขึ้นครับสำหรับตัวยางกับแม็กตัวนี้นะครับ ด้านข้างนี้นะครับบ่งบอกตัวรถนะครับ ว่าเป็นตัวเครื่องยนต์อะไรนะครับ ตัวนี้บอกไปแล้วนะครับ เป็นตัวเทอร์โบนะครับ เป็นตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับนี่ครับ เราติดตั้งตัวคิ้วกันศาสตร์นะครับ ที่เป็นของแท้ของโชว์รูมมาให้เลยนะครับ ด้านมือเปิดครับ เราติดแผ่นรองมือมาให้ครับ กันรอยขีดข่วนกับตัวรถครับ เวลาเราเปิดประตูนะครับสำหรับตัวเบ้ารองมือตัวนี้นะครับ ด้านท้ายนะครับ เราจะมีตัวสติกเกอร์ครับ อย่างที่เราเห็นเห็นอยู่ครับ เป็นคำว่า Ranger อันนี้อยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับว่าเราจะชอบตัวสติกเกอร์แบบไหน จะเป็นลายสาดโคลนยาวๆ หรือจะเป็นลายที่ลูกค้าออกแบบมาเองให้เรามาติดตั้งกับตัวรถก็ได้นะครับ อันนี้อยู่ที่ลูกค้าต้องการนะครับ นี่อ่าจุดเด่นของตัว สี่ ประตูตัว Ranger ยกสูงทุกตัวนะครับ ตอนนี้เราทำตัวขึ้นด้านท้ายที่เป็นด้านข้างมาให้สำหรับทุกรุ่นแล้วนะครับ ลูกค้านี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายตัวนี้นะครับ เราติดตั้งที่เป็นตัวครอบไฟมาครับ แล้วพระเอกของเราอีกหนึ่งตัวนะครับ เราติดตั้งไฟท้ายที่เป็นแบบ Full แอล อี ดี ให้นะครับ ตัว Full แอล อี ดี มันจะเป็นแบบไหนก็คือมันจะเป็นเหมือนตัว Wildtrak ตัวท็อปของเรานะครับ ตัวนี้เราติดตั้งมาให้เลยนะครับ ตัวนี้เสริมความเท่ให้กับตัวรถอย่างดีเลยครับ อันนี้เป็นกันชนท้ายนะครับ ลูกค้าหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าตัว Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus อ่ะไม่ได้มีกันชนท้ายมาจากศูนย์นะครับ แต่อันนี้คือเราติดตั้งให้นะครับ เป็นตัวเข้ารูปนะครับทำให้เราขึ้นลงฝาท้ายได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้เป็นไงบ้างครับ กับตัว Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้ แต่งมายกชุดของ Raptor มาอยู่กับตัว Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ แต่จริงๆแล้วลูกค้าสามารถเลือกชุดแต่งตามที่ลูกค้าต้องการได้นะครับปีโป้มีแบบให้ลูกค้าเลือกได้หลายแบบนะครับ สนใจนะครับ เบอร์โทรปีโป้ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ